เกรซ Apinpitcha
สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอนแล้วก็เบบี้
เบบี้เกนนะฮะ ตอนนี้เรามารับน้องเกดที่โรงเรียนนะฮะเรามีเกมนิดนึงก็คือเราอยู่หน้า7-11ใช่ไหมคะ
น้องเกดที่โรงเรียนนะคะ
เดี๋ยวพ่ออินกับแม่แอนเนี่ยจะได้งบคนละ100 บาทจัดของยังไงให้ตรงใจน้องเกดในงบ100
ถูกต้อง
บาท แล้วมาแข่งกัน
น้องเกดก็จะเป็นคนตัดสินเนาะ
โอเค ไป ลองดูกันเลยตอนนี้พ่ออินก็จะเน้นไปทางที่เราเคยเห็นน้องเกดเนี่ย กินนะหลังเลิกเรียน นะว่า น้องเกดกินอะไรบ้าง เริ่มต้นนี้เลยนี่ไอติมน่าจะเป็นโมจิ โมจิหรือเปล่า โมจินี้แพงไหมเดี๋ยวดูก่อน โมจินี่ราคา20 บาทโอเคอยู่ในงบ น่าจะโอเคอยู่ ที่มันไม่แพงเกินไปเพราะเราจะได้ซื้อได้หลายๆอย่าง
Anti-acne
กินนะหลัง
บอกลารอยสิว49 บาทเก็บไว้ก่อน
เรากิน
น้องเกดของใช้เขาจะต้องไม่ค่อยถูกใจมากแน่เลยแต่เขาจะชอบกินขนมนะ แล้วที่แบบไอ้นี่บ่อยๆนะ น้องเกดจะกินเนี่ยค่ะสนิเกอร์ใช่ไหม เป็นกล่องเอาได้แท่งหนึ่งราคาเท่าไหร่เนี่ย18กับ12เอา12ก่อนแล้วกันเนาะเอาให้มันดูมีความหลากหลาย คิทแคทก็เหมือนกันคิทแคทก็ชอบ18 12เอ้ย12 12เป็น24 24 บาทแล้ว
ฟ้าจะเห็นว่าน้องเกดชอบกินทาโร่บ่อยมาก แต่ว่า ทาโร่ตอนนี้มันก็มี หลายแบบมากเลยนะ เกดจะกินแบบไหน อันนี้เนี่ยมาใหม่แล้วเนี่ย เส้นชุบน้ำจิ้มมันจะเผ็ดปะเนาะ คาโบนาร่าผัดเกาหลี เอานี้แหละ20 บาท
ต้องแอบซ่อนก่อนเดี๋ยวพ่ออินรู้ห้ามให้เขาดู
นี่เราคู่แข่งเราเนี่ยเห็นไหมอย่าลอกนะอย่าลอกนะขอร้อง
เหมือนกัน
อย่าลอกนะ
จริงๆน้องเกดชอบกินปลาหมึกอะไรแบบนี้มากเลยแต่ปกติอะแม่แอนจะด่าเพราะว่ากินในรถดึงไปก่อน บวก39 24ได้หรอวะ
63ครับ
3มีอะไรอีกนะ
อยู่หน้าตู้เครื่องดื่มเนาะ ก็ คิดว่าอยากได้น้ำหวานๆสักขวดหวานๆมันเยอะนะ แต่อยากได้อันเนี้ยอยากได้ขวดเนี้ยอยากได้ขวดเนี้ย ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่า ดูดิมันดูน่ากินนะเอาอันนี้ดีกว่า
ไอ้พวกเนี้ย ไม่ใช่วัยเขาแล้ว เคสจะชอบกินของที่ เท่าไหร่
15
15 63
35 78ครับ
เฮ้ยเรามีคนบวกเลขให้78รสเผ็ดไม่มีเลยอ่ะ
มีอยาก
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ถ่ายอะไร ถ่าย
นี่ไม่รู้ตัวว่าถ่ายอะไรกันอยู่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อ ที่จะให้หนูจ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่
น้องเกรซเนี่ยชอบกินเถ้าแก่น้อย หรือสาหร่ายต่างๆ ทีนี้เราจะเอาแบบไหนดี อันนี้12 บาทก็เป็น72 บาท
เอ่ม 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 เอ่ม
มาถ่ายอะไร
ไม่บอกยังไม่บอก
ถ่าย
ถ่ายให้เกตเป็นคนตัดสินว่าถ้ามาม่าซื้อของ
อ๋อ
ให้ป๊าป๊ามาม่าแข่งซื้อของให้ตรงใจน้องเกดมีงบ100 บาท
ไหนเอามาดูหน่อย
นี่น้องเกรซมาแล้วนี่ฮะ
<laughs> เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ
22 บาทครับ
โอ้ยเนี่ยบิ๊กชีสมัน39เนี่ยดูสิ เอาอันนี้ออกดีกว่าเนาะเอาไม่เอา
นี่นะฮะ เราจะเอาป๊อกกี้ไปล่อเพราะเด็กน้อยชอบกินป๊อกกี้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่มันมีหลายอย่างแบบมากเลย แต่เราจะเอา กินแตงโมนี่ดีกว่า cooling
เหลือ22ใช่ไหม ต้องเกต้องกินรสเผ็ดอ่ะ39อ่ะ22อันนี้
20
ตอนนี้พ่ออินเหลืองบอยู่8 บาท8 บาทกินอะไรดีเนาะ รู้แล้ว8 บาทเป็นเงินสดให้น้องเกรซเลยเผื่อน้องเกรซจะถูกใจ
อันนี้คือ70รวมใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่เหรอ
ห้ามไม่ได้
ห้ามอ่ะ ป้าเหลือ8 บาทเอามาทำไง
ให้มาม่าโทรไป เดี๋ยวนะอันนี้ งงแล้วอ่ะ20ใช่ไหมอันนี้24
20
20ก็เป็น 44 44บวกอันนี้เท่าไหร่นะ
44 15
44บวก15 เป็น
ใช่เปล่าเกส
ใช่
44 15 59
59อันนี้ไม่เอาดีกว่าเอาน้ำให้ชื่นใจ โอ้ยรู้แล้วเกชอบกินรสพีช เป็นชา herbal รสพีชนะคะอันนี้ตรง น้ำมีแล้ว กรอบๆเกสมีอะไรดีวะไปดูไอติมดีกว่า
เก็บคิดตังค์แล้วจริงๆอ่ะรู้ว่ามันขาดอีก8 บาทแต่8 บาทมันซื้ออะไรอีกไม่ได้อ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง72
เฮ้ยนี่ไงล่ะคุณป้า มัน20 บาทว่ะ นี่ปะ15 บาท เออช็อกป๊อปเกดก็กินได้มามารู้ ช็อกป๊อป ขอโทษเกดหยิบให้หน่อยดิหยิบไม่ได้
รถไหน
นู่นช็อกป๊อปข้างในเลย
นี่
5 บาท
เฮ้ยแอบใบ้กันอะไรปั๊มมาเนี่ย
ไม่ฉันให้หยิบให้ฉันก้มหยิบไม่ได้
ที่โกงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขี้โกงไปละ
ตัดคะแนนนะตัดคะแนนโกงป่ะเนี่ย
ไม่ได้โกง
แต่คะแนนไม่โกงกลัวตัดเงินเดือนมากกว่าครับ
99 บาทโอ้โห
จ่ายตังค์ให้ด้วย
งบอย่างเงี้ยเฮ้ยมันพอดีเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอ
เอา member เกณฑ์มากดโอ member ให้หน่อย
เอา member เร็วๆเฮ้ยของเราเสียเปรียบนิดนึงนะเรา92 บาท อย่างเงี้ย ใครเชียร์พ่ออินอยู่ต้องเอาใจช่วยตั้งเยอะเลยนะ เริ่มจากพ่ออินก่อนเลยนะคะอย่างแรกนะคะเกสขามารับดูก่อนนะคะป๊ารู้ว่าหนูต้องกินไอติม อย่างแรกเลย นะเห็นมารับประจำ ซื้อไอติมกินประจำนะ
แต่ว่าไอติม
ก็จะเป็นอันนี้
ไอ้ถุงของอะไร
เป็นโมจิ
ไม่ถูกใจเพราะหนูไม่ชอบกินไข่เค็ม
ทำไมทำร้ายจิตใจป๊าอย่างนี้
หนูชอบกินไอติมโมจิที่เป็นรสนม หรือรสชาเขียวแต่นี่แบบว่าซื้อรสไข่เค็มซึ่งหนูไม่กินไข่เค็ม
น้องเกดอาจจะไม่ชอบชิ้นแรกแต่น้องเกดอาจจะชอบที่เหลือก็ได้ สาหร่ายกินไหม
กิน
รสเมี่ยงคำด้วยนะ
ดีนะ
รสเมี่ยงคำรสเมี่ยงคำไม่รู้ไม่เคยกินนะแต่ว่าชอบสาหร่าย
นี่ไง ตั้งใจว่าจะให้ลองเห็นไหมโหวตป๊านะโหวตได้อันเดียวนะได้กินถุงเดียว ถ้าไปโหวตมานะพวกนี้ไม่ได้กินนะ
โอ้ยหมาม่าก็ซื้อใหม่ให้ละ
นี่
ป๊อกกี้รสแตงโมไม่เคยกินแต่ว่าถ้าป๊อกกี้แบบรสอื่นโอเคแต่จริงๆปกติอ่ะหนูไม่ได้ชอบกินป๊อกกี้ที่สุดหนูชอบกินพีจอย
ป๊อกกี้ อันน่า น้องเกดจะทำร้ายจิตใจป๊าป๊ามากได้เปล่าอ่ะน้องเกดก็ต้องแบบ
แต่ป๊าป๊าซื้อรสมาไม่ถูกใจถ้าเมี่ยงคำปกติหมาหมอนถ้าปกติเมี่ยงคำอ่ะเวลากินปกติหนูก็กิน
นี่ป๊าป๊าต้องการให้หนูอ่ะได้แบบได้เขาเรียกว่าได้อะไรอ่ะได้ลองสิ่งใหม่ๆบ้างเข้าใจไหม
แต่หนูไม่ชอบกินแตงโม
หนูก็รับฟังไปก่อนไม่ได้อ่ะแล้วป๊ารู้ว่าหนูชอบกินทาโร่ใช่ไหม
แต่หนูไม่ชอบกินแตงโม ใช่ทาโร่
อันนี้รสใหม่นี่อันนี้เคยกินยัง
ยัง
อันนั้นน่ะทุกอย่างพวกนี้นะหลายอย่างยังไม่เคยกินถ้าเลือกสูงกว่าป๊านะหนูจะได้กินทั้งหมดเลยนี่แล้วก็อันนี้ เคยกินยัง
ยัง
เห็นไหม
อะไรรสอะไรสตรอเบอรี่มะนาวราสเบอร์รี่หนูไม่ชอบกินราสเบอร์รี่
เรา ใช่ <laughs> <laughs> ไม่รู้จะไปต่อไง
จบยังจบยังมาจะ present บ้าง จบยัง
ไปแอบใบอะไรกันมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้แอบไป
ฮะ จบแล้วของป๊า 92 บาท
ปกติหนูไม่กินจริง
อ่ะมาม่าก็มีคล้ายๆของป๊าป๊านะมาม่ามีเถ้าแก่น้อยซึ่งเป็นรสเผ็ดซึ่งน้องเกดชอบนะคะมันจะ
ๆปกติกิน
เจ๊นิสัยไม่ดี
เป็นรูปแบบไหนจะเป็นโรลหรือจะเป็นอะไรไม่สำคัญขอสำคัญแค่รสชาติ นะคะถูกปากอันนี้มาม่าก็รู้ว่าน้องเกดชอบกินทาโร่โรมากๆตามหาในเซเว่นแบบเยอะมากถูกใจไหมคะ
อืม
พี่อินดูหน้าน้อง
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ แล้วมาหยิบมาถูกรสนะ
แหม ถูกใจกันให้ดีนะ
แล้วมาม่าก็รู้ว่าเกดชอบกิน
ไปรักกันให้ดี
คิดแคทมากเลยนะคะถูกใจไหมคะ
อันนี้ถูกใจสามอย่างแต่มันมีอีกอันหนึ่งที่
ถูกใจ ไม่ถูกใจเหรอ อันเนี้ย
อันเนี้ยไม่
ทำไมอ่ะ
รู้ว่าคือแบบอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่มันหนูรู้สึกว่าหนูกินแล้วมันหวาน
อะไรอะไรอะไร อะไร
ก็เห็นซื้อหลายรอบมาก
เกินไป หนูไม่ได้
อะไร
เลย
ซื้อหลายรอบหนู
อะไรอะบอกก่อนดีมันคืออะไรป้าไม่เห็น
ครั้งที่แล้วป้าซื้อแต่ว่า
เกอร์
หนู ซื้อแค่รอบเดียวแค่ตอนที่เนี่ยไปอะไรนะอีสานอะแล้วหนูอยากกินอันนี้ก็เลยไม่ถูกใจ
ไม่เป็นไร และอันนี้นะคะน้ำ Herbal Tea รส White Peach นะคะ
ไม่เคยชิมแต่ก็ชอบกินพีช
ก็เลือกเกชอบกินพี
เก ตกินของใหม่เหอะกินของป๊าป๊าถุงป๊าป๊า
ชอันนี้ก็ของใหม่เกยังไม่เคยกิน
ถุงป๊าป๊ามีอะไรน่าลองอยู่เยอะมากนะ
แล้วก็
ไม่น่าลองแต่หนูไม่ชอบไงแบบว่า แตงโมราสเบอร์รี่ไข่เค็มเมี่ยงคำพอได้
ตอนนี้
พอเลิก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 ไปรักกันให้พอไป
รู้แล้ว มาแนวนี้ก็รู้แล้วว่าใครจะชนะ
ถึงเวลาต้องเลือกละ
ส่วนไอติมเนี่ยอันเนี้ยเป็นข้อจำกัดในการเลือกไอติมจริงๆอยากจะเลือกอีกอันนึงที่มันเป็นรสชาติใหม่ที่แบบรสหวานเย็นที่เกชอบ
งบไม่พอฮะ
แต่งบไม่พอค่ะเราก็เลยซื้อได้แค่แท่งนี้นะคะซึ่งเป็นช็อกป๊อปเกดก็เคยกินอยู่
ช็อกป๊อปแต่จริงๆมันคือรสช็อกโกแลตใช่ไหมรสช็อกโกแลตแล้วมันมีเครื่องช็อกโกแลตข้างนอกอีกก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเป็นวานิลลาก็
อ่ะให้เลือก ถุงป้าหรือถุงม้า
อืม
ยื่นหน้ามา ยื่นหน้ามา
เฮ้ยแอนฟาวอ่ะ
ก็แบบมันก็เลือกยากเพราะว่าตรงนู้นก็คือยังมีอะไรที่อยากกินอยู่ไอ้ที่แบบเมี่ยงคำกับอีกอย่างหนึ่งอะแต่ว่าของมาม่าก็คือ
นี่ถ้าไม่เลือกอันนี้นะไม่ให้กินนะบอกให้นะถุงนี้ป๊าป๊าจะกินเองให้หมดเลยป๊าโมโห
เดี๋ยวมามา ให้ตังค์อีก100
<laughs> โอ้มาม่าขี้โกง มาม่าขี้โกง
ไม่แต่ว่าถ้าสมมติเลือกจริงๆก็อาจจะเลือกถุงมาม่าเพราะว่าแบบไม่รู้ปกติหนู
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
นี่ พูดจริงๆ
ตอบอย่าเพิ่งตอบของป๊าป๊าเนี่ยน่ากินหลายอย่างนะ
แต่หนูมันมีสามอย่างที่หนู ไม่ชอบไงแบบว่าอีกสองอย่างก็คือชอบ เข้าใจไหม
โอ้ my god
แล้วของป๊าป๊าชอบกี่อย่าง
ชอบสี่อย่าง
เอาของมามา
มาเกสอย่าไปวัดที่จำนวนปริมาณนะลูกวัดที่คุณภาพ บางทีอะ
เกดเขาบอกว่าเอาของชัวร์ดีกว่าป๊าป๊า
เฮ้ย แล้วแต่
ก็จริงๆแม่จะเลือกของมาม่าเพราะว่าถูกปากหนูมากกว่า
<laughs>
ครั้งหน้าสมมติมีอีกป๊าป๊าก็จำไว้แล้วกันหนูไม่กินไข่เค็มหนูไม่กินราสเบอร์รี่หนูไม่กินแตงโม
ใครอยากดูคลิป2แก้มือนะกดไลค์ถึง1,000 ไลค์นะโอเคแล้วจะ
เอาคลิปนี้มีบทลงโทษเหรอครับ
มาดิ ไม่มี <laughs> ไม่ได้คุยกันไว้
อะไรวะ อ่ะโอเคนะคะก็
อ่ะโอเค ลาไปก่อนนะคะ
ได้บ๊ายบายค่ะ
ใครว่าอะไรอร่อยอย่าลืมเม้นไว้ด้วย
อ่ะเบบี้เกนบ๊ายบายแล้ว
<laughs> เอาบ๊ายบายค่ะ